สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ antkung นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกมคุกกี้รันเกาหลีนะครับ ตอนนี้คุกกี้รันเกาหลีมีตัวใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าออกมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้ามาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าคุกกี้ตัวใหม่นี้นะครับ มันจะมีความสามารถอะไรนะครับ ก็ เข้าไปดูเลยครับ นี่นะครับอ๋อเข้าไปที่สัตว์เลี้ยงก่อน โอเคครับ สัตว์เลี้ยงนี่ ถ้าเกิดแปลมารู้สึกมันจะชื่อพี่น้องไรนะครับ วิธีได้มาก็คือใช้ฟักไข่นะครับ20คริสตัลนะครับ ความสามารถนะครับ เมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดนะครับ มันจะวิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับ แล้วก็ ความสามารถอีกอย่างก็คือทำให้ พลังงาน ลดลงนะครับ ช้าลง 6% นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ เป็นคุกกี้แยมโรนะครับ ก็คือการปลดล็อกก็คือต้องมี สัตว์เลี้ยงนะครับ พี่น้องนะครับไลท์นะครับ เมื่อกี้นะครับไอไฟเขียวไฟแดงนั่นแหละครับ ไว้ในครอบครองก่อนนะครับ ก็ความสามารถนะครับ เมื่ออยู่ในเกมนะครับ จะมี ชิ้นส่วนนะครับ เครื่องจักรนะครับ บินอยู่ในด่านนะครับ อันนี้นะครับ เราจะใช้แม่เหล็กดูดมาได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอ อะไรนะ เยลลี่ที่มันบินบินอย่างอื่นนะครับ ที่มันจะดูดไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะดูดได้นะครับ แล้วก็เมื่อเก็บครบนะครับ 30 ชิ้นนะครับ มันจะกลายเป็นรถบดถนนนะครับ บดบี้นะครับ สิ่งกีดขวางนะครับ ทำให้ได้คะแนนสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับ ก็คือ มันจะมีเกจที่หัวนะครับ ถ้าเกิดเกจชาร์จเต็มนะครับ แล้วเรากระโดด2ครั้งนะครับ มันจะทุบสิ่งกีดขวางที่มีอยู่ในฉากนะครับ ให้กลายเป็น ชิ้นส่วนของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ดูดได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วทำให้ได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเจ้าคุกกี้ตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเลยครับ อ๋ออีกอย่างนะครับ เกือบลืมไปนะครับ คอมโบนะครับ คอมโบของคุกกี้ รถบดถนนนะครับ หรือคุกกี้แยมโรนะครับ ก็คือเมื่อ อะไรนะ วิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับ จะเพิ่มคะแนนขึ้นนะครับ นี่นะครับ กับพี่น้องไลนะ ไฟเขียวไฟแดงนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับผม กดนะครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองดูความสามารถของเจ้าคุกกี้เฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่นเอาคะแนนนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ มันจะกลายเป็นรถบดถนน แล้วก็มีนี่นะครับ ชิ้นส่วนเครื่องจักรให้เก็บนะครับ ตอนนี้ได้ จะ30นี่ครับ30กลายเป็นรถบดถนนนะครับ มีเสียงนาฬิกาปลุกมาแทรกครับ <laughs> พอดีอัดตอนเช้านะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีวันนี้ตื่นเช้านิดนึงนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ลืมเลยนะครับ โอเคครับ กลับลงมาครับ ภาคพื้นดินครับ พอดีผมใส่สมบัติ2ชิ้นของ เจ้าคุกกี้พี่น้องไลท์กับเจ้าคุกกี้แยมโรนะครับ ไม่ใช่ดิสัตว์เลี้ยง พี่น้องไลท์นะครับ กับ คุกกี้แยมโรโอ้โหเขาจะพูดผิดพูดถูกนะครับนี่ ก็เลยแต่ว่าคือยังไม่มีข้อมูลนะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ยังไม่มีคนแปลมาให้นะครับ พอดีภาษาเกาหลีก็อ่านไม่ค่อยออกครับ เรียกว่าอ่านไม่ได้ครับ จะดีกว่าครับ ดูดมาเก็บนะครับ นี่เป็นคอนนะครับ กระทุบเป้งให้ครับ อุ๊ย โดนแล้ว1ครั้ง 28ก็ได้คะแนน ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันได้เท่าไหร่ 300-400 ล้านใช่ไหมครับ เนี่ยปกติไอคอน ที่มันวินวินนี่มันจะดูดไม่ได้แต่ของ คุกกี้ตัวนี้มันจะดูดได้ มันดีหน่อย ไม่งั้นก็จะเก็บลำบากนะครับ ตอนนี้มาถึงรถบดถนนแล้วครับ คุกกี้ต่อไปนี่ ไม่รู้คอนเซปต์นะครับ ว่า จะเอาคอนเซปต์อะไรมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับคุกกี้แยมโรไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าใครยังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับของคุกกี้รันนะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะมีคนเล่นอยู่เยอะนะครับแต่ว่าใน รายชื่อเพื่อนผมนี่แบบคนหายไปเยอะมากอะ ของคุกกี้รันนะครับของไทยก็เหมือนกันนะครับ เหลือเล่นอยู่ไม่กี่คนเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้คะแนนพอสมควรครับมีชนบ้างเหมือนกันนะครับพอดี ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเกมนี้นะครับก็นานๆเข้ามาเล่นสักทีส่วนมากก็เข้ามาเอาคริสตัลนะครับ เพราะมันมีไอเทมที่มันจะทำให้เราได้คริสตัลทุกวันนะครับก็เข้ามารักษาสิทธิ์นิดนึงครับ เพื่อบางทีมันมีคุกกี้ตัวใหม่ออกมาแล้วเราไม่เข้าเงื่อนไขอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบเอาคริสตัลซื้อเลยนะครับ โอเคนะครับก็ อันนี้มีคนเล่นอยู่ กี่คนเองเนี่ย21 คนเองนะครับ รายชื่อเพื่อนผมมีเป็นพันเลยนะของ ไอ้ คุกกี้รันเกาหลีเนี่ยประมาณ 700-800 นะครับใน Kakao นะครับ KakaoTalk นะครับ มีคนเล่นอยู่20 กว่าคนเองนะครับ หายกันไปหมดเลยนะครับน่าจะไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วนะครับแต่เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่เล่นสนุกอยู่นะครับ โอเคนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย